นี่จ้ะ สวัสดีจ้า บรรยากาศฮ้อนๆ เอาพัดลมหน่อยมานำ เพิ่นฮ้อน เซาแหบๆเลย ลิ้นยาวเลยเพิ่น อ่ะ มีจัง มีก็ อ่ะ หัน หัน หันหน้ามาใส่พัดลมลูก หืม จังสิบ่ฮ้อน เพิ่นนี่ย้าน เป่าก้น <laughs> เป่าก้นนี่นะเป่าก้น ฮ้อนบ่ดอก นี่นะเป่าก้น หันก้นใส่พัดลม หืม นี่จัง หืม อันนี้เพิ่นย้าน เพิ่นย้าน ไปละ มีจัง นี่นะอาซุยลูก อาซุย แฮ่แฮ่จะอาซุย มาแล้ว อาซุย เพิ่นฮ้อน มา มาเป่าพัดลมให้ นี่ เป่าพัดลมให้ ฮ้อนบ่ เป่าพัดลมให้ ย่างไปให้หยังนั่น มันฮ้อนมานี่ เดี๋ยวมามีเป่าพัดลมให้แล้วล่ะ นี่น่ะเป่าพัดลมบ่ เพิ่นนี่เพิ่นย้านพัดลม ย้านเสียงเพิ่นไปละ แม่เป่าเองที่นี่ฮ้อน ฮ้อนหลาย ย่างไปใส่พุ่นนี่ เพิ่นบ่มีแฮงย่างแล้วนะ เมื่อยขาอ่อน อันนี้มาลูกมา เร็ว เร็ว อันนี้มาลูกมา เร็ว นั่น นั่นเซ่บ่ที่นี่ เพิ่นบ่ไหวละ พาเมียละ อืม เปิดแอร์ไว้ท่าเพิ่นอยู่ บรรยากาศร้อนบ่ไหว ลิ้นยาวเลย ก็จะได้ไปพ้อกันอยู่บ้านที่นี่ ฮอดบ้านแล้วจ้า แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย ว่าสิออกไปถ่ายข้างนอกก็อั่นบ่ไหวร้อน มาฮอดบ้าน เข้าบ้านอย่างเดียวเลย อยู่ข้างนอกก็ร้อน อย่างร้อนเลยจ้ะ ต้นไม้ต้นหยังก็เหี่ยวแตบแสบเบิด ร้อนเนาะ อืม จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า พาคุณเธอไปย่างตากแดด ทั้งหมาทั้งคนก็สิตายคือกัน มันร้อนเนาะ ร้อนตับแตกเลย ต้องพกพัดลมน้อยไปเพิ่นนำนะ เพิ่นหายใจบ่ออกนะ เพิ่นเมื่อยเพิ่นเนาะ มันร้อนนะ ย่างจนว่าเซ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย